โอเคนะครับก็วันนี้ หลังจากที่นักเรียนประกอบ ตัว step motor นะครับ กับหน้าแปลนนะครับแล้วก็ยึดด้วยสกรู M6 เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้คุณครูจะมา แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำภาพระเบิด นะครับเป็นการ Explode นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเปิดชิ้นงานนะครับไฟล์ที่เราประกอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมานะครับของครูจะเป็นไฟล์ assemb 1นะครับ มาที่ assembly ตัวนี้นะครับ จากนั้นเลือก Explode View นะครับ หรือ Explode View นะครับจะปรากฏหน้าต่างทางด้านซ้ายเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้หน้าต่างทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ หน้าต่างทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะให้เลือกนะครับชิ้นงานที่ต้องการ Explode นะครับคุณครูก็จะเลือกนะครับตัวที่เป็น Step Motor ก่อนนะครับ พอเลือก Step Motor เสร็จแล้วเนี่ยนะครับสังเกตดูมันจะมี แนวแกนเกิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น coordinate แนวแกน นะครับเราต้องการ export ไปในแนวแกนไหนนะครับ ก็จะมีแกน นะครับ x y นะครับแล้วก็แกน z นะครับคุณครูจะ export ในแนวแกน z นะครับคุณครูก็หมุนนะครับแล้วก็เลือกในแนวแกน z นะครับ แนวแกน z นะครับสังเกตว่าสีมันจะเปลี่ยนนะครับ พอเลือกในแนวแกน z เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็กำหนดระยะ นะครับกำหนดระยะ ทิศทางนะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้นะครับก็จะมีการเลือกเป็น step motor นะครับเป็นชื่อไฟล์ของเรา นะครับพอเลือก step motor เสร็จแล้วนะครับกำหนดระยะคุณครูจะให้ step motor เนี่ยเลื่อนลงนะครับ ครูก็กำหนดเป็นทิศทางลบนะครับด้วยระยะทาง 80 มิลลิเมตรนะครับ ครูก็ apply ไปนะครับ สังเกตดูว่า ตัว step motor เราก็จะเลื่อนลง นะครับด้วยระยะทาง 80 มิลลิเมตรนะครับในทิศทางลบนะครับ เมื่อได้ระยะตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็กด done นะครับ done ตัวนี้นะครับ จากนั้นเรามาเลือก ชิ้นงานต่อไปก็คือเป็น ตัวสกรู M6 นะครับสกรู M6 มีทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็คลิกเลือกทีละตัวนะครับ1 2 3 4นะครับพอเลือก4ตัวอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับทิศทางที่จะให้ขึ้นไปก็คือ เราจะประกอบจากด้านบนลงมานะครับเป็นสกรู นะครับแล้วก็คลิกนะครับที่ coordinate ที่เป็นแกน Z นะครับ ทีนี้ทิศทางขึ้นก็คือเป็นบวกนะครับเป็นบวก นะครับเป็นบวก 60นะครับกด apply นะครับก็ นะครับตัวสกรูก็จะลอยขึ้นไปนะครับ จากผิวเดิม 80 นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดดันนะครับ ก็จะได้เป็น ลักษณะการระเบิดแบบนี้แล้วนะครับอันนี้ก็กดถูกไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำเส้น นะครับเป็น เส้นทางการประกอบของชิ้นงานนะครับ แล้วก็มาที่ Explode Line Sketch ตัวนี้นะครับ พอ Explode Line Sketch แล้วเนี่ยนะครับเราก็เลือก นะครับตัวเส้นนะครับแนวของการประกอบนะครับ คุณครูก็จะเลือกที่ตัวสกรูนะครับ เลือกที่ผิวของสกรูนะครับสังเกตดูว่าลูกศรจะชี้ขึ้นนะครับซึ่งการประกอบสกรูเนี่ยลูกศรต้องชี้ลง นะครับเราก็มาเลือกที่ reverse ตัวนี้นะครับ reverse นะครับให้ลูกศรชี้ลง ประกอบกับชิ้นส่วนไหนครับชิ้นส่วนของ การร่วมศูนย์ของระหว่างตัว counter bore รู counter bore ตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับก็จะได้เส้นขึ้นมา หนึ่งเส้นนะครับ เมื่อได้ชุดนี้แล้วนะครับเราก็คลิกขวาแล้วก็ โอเค นะครับก็จะได้เส้นขึ้นมาเป็นเส้นแนว นะครับ จากนั้นคลิกอีกชิ้นหนึ่งนะครับคลิก นะครับลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็กด reverse ตัวนี้ นะครับประกอบร่วมกับรู counter bore นะครับ คลิกขวา นะครับ ติ๊กนะครับแล้วก็ reverse นะครับ ร่วมกับรู counter bore คลิกขวา นะครับติ๊ก เลือก reverse นะครับ ประกอบกับรู counter bore คลิกขวา นะครับเราก็จะได้รู ลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นตัวที่เป็น step motor กับรู นะครับ counter bore ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก รู นะครับ แล้วก็ตัวรู counter bore นะครับทิศทางโอเคถูกต้องนะครับคลิกขวา โอเค นะครับ ทำอย่างนี้ไปจนครบนะครับทั้ง4รูนะครับ เป็นการ แสดงให้เห็นถึงภาพประกอบ ของชิ้นงานนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับกดถูกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะสร้างเป็น ภาพแอนิเมชันนะครับในการประกอบของชิ้นงาน นะครับเราก็มาเลือกที่ตัว assembly นะครับ ทีนี้ assembly เนี่ยเราก็เลือกเป็นตัวที่ เป็น motion นะครับ คลิก ตัวนี้นะครับ assembly นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวา จากนั้นเลือก animate collapse นะครับ animate collapse นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็น รอบเดียวนะครับ หรือวนซ้ำ นะครับเราลองกด play เล่นดูนะครับ เป็นการประกอบ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ